Everybody get your fucking hands up.
กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาเล่น map Boat กันนะฮะ วันนี้เราก็จะมาแบบทำเรือโจรสลัดนะฮะแล้วก็ผ่านแบบ ทะเลที่เลวร้ายนะฮะมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะฮะคนดู แล้วตอนนี้เราก็ต้องสร้างเรือนะฮะเราก็สร้างเรือ ดิ แล้วเราก็มาต่อเติมเรือก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องแบบ พอทำเรือเสร็จเราก็จะไปลอยกันนะฮะ เนี่ยเราต้องแต่งเรือนะเพื่อความแข็งแกร่งให้กับเรือเรา โอเค ลืมไปต้องการให้เราโอเคเราดูเราก็ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็เราให้เราทำหลักฐานนิดนึงกันนะ ไม่ให้หมดแล้ว ที่เราทำนี้นะ เนี่ย ไม่ต่อเราไม่ต่อ แบบนี้มันเฮ้ย ต้องอย่างนี้ละเฮ้ย อยู่นะ แต่ตรงนี้มันเขียวเราต้องมีนะต้องมีนะ เอาต้องสีฟ้า เอาเสาอะไรมันต้องเป็นเสาไม้ ต้องหาอะไรวะ นี่ต้องอย่างนี้ครับ เนี่ยเราจะสลับ แล้วเราจะ เราจะต้องมีนะ ต้องมีสมบัติ นะ คิดอะไร เดี๋ยวเราต้องสมบัติ เราต้องมีอะไร ต้อง เดี๋ยวเราต้อง ที่นะไอ้เดี๋ยวเราเอา เอาเลยไอ้นี่ก็ ไม่พูดเลย ไม่พูดเลยใช่ไหมใช่เลยตรงนี้ เนี่ยว่า ที่เราเลยมาหน้า มาหน้าของมา เนี่ย เนี่ย ถ่ายละ เดี๋ยวมาถ่ายนะ ผมเลยอีก 3 2 อะไรวะไม่รู้จะเป็นยังไง นะ โอเคเราไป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  ไม่ โอเคนะคนดู
ผมขึ้นมา
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะฮะ ก็ไปกันเลยคนดู ไปเลยไหม
อันหนึ่งอันหนึ่ง
ยังอยู่ข้างบนนะ
ขึ้นมานั่งข้างบนนะโอเค
ไปแต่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  ไปดิ เออ บังคับได้ไหม บังคับไม่ไหวอะ
ได้มอเตอร์
ไม่ได้ไม่ได้
มอเตอร์ใต้เรือเออ
เออเออเออ อะไรเนี่ยเรือคว่ำคนดู เรือคว่ำครับเรือคว่ำ แล้วนี่อ่ะ เนี่ยช็อตไฮไลท์เลยนะช็อตไฮไลท์ ความจริงนะเอาไงดี เยสเอ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมว่ะคนดู
แต่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมนะหรือควบคุมได้
ใช่ใช่ควบคุมไม่ได้ ยิงไงวะ ยิงไม่ได้อ่ะ เออ เรียบร้อยนะลูกเรือเสียชีวิตเป็นหนึ่งราย เฮ้ย ขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ อ้าว ว้าย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิดโดนสูงกัน เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน อย่าไปหวั่นนะ อย่าไปหวั่นยิงปืนใหญ่ไป ทะเลโหดร้ายก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆ
ปืนใหญ่เคลียร์พื้นที่ไปก่อน
เออ ยิงเลยคนดู ปิ้ว ยิงไม่โดน ปิ้ว ปิ้ว easy เราไม่รู้เหมือนกันนะ คนดูว่าเราจะรอดกันไหมอ่ะ เอ้ยอะไรนะ เอ้ย ใครดึงเสาวะ ใครดึงวะ
ได้ละใกล้หมดละสามสอง
เออ เรือผิดด้าน เอ้ย เราจะรอดกันไหมเนี่ย คนดู อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอ้โห โอ้โห
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ เรือโค้งเฮ้ย นั่งดินั่งดินั่งดินั่ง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 เนี่ยที่นั่งข้างๆพี่นะที่หนึ่ง
มาแล้วปืนใหญ่หลุด
เก้าอี้ลอยเก้าอี้อะไรวะน่ะ
เฮ้ยหลุดหมดหลุดหมดเลย
เออโอ้โหโอ้โห สภาพ
ต้องไปควบคุมเรือ
โอ้โห
เอ้ามันแตกแล้วนี่หว่า
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเริ่มไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้เลยโจรสลัดไม่น่ารอดอ่ะ อาจจะรอดก็ได้
ก็
นั่งเก้าอี้อะไรไหมควบคุมได้ยัง ถ้ามันเล็กมันจะควบคุมง่ายได้ใช่ไหม
ควบคุมไม่ได้พี่ไอ้นี้แตกแล้วใต้ท้องเรือ
เฮ้ย
เฮ้ยลองคูใน
เรียบร้อย
เฮ้ย
ถ้าโดนตายไหม
เหลืออะไรอะ
หาที่สังเกตมีไว้ทำไม เรามีดาบโจรสลัดฟันได้ ชิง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 ไอ้เหี้ย
เรือ
เฮือ เฮือเองโดนที่หมดเลยนะ
อะไรวะ
ด่านสุดท้ายยากสุดนี่ขนาดยังไม่ผ่านด่านสุดท้ายนะ โอเค หลังเรือเริ่มแตกแล้วนะ ให้หลังเรือมันแทง หลังเรือแทง
เออสวย คุณอย่ายิงเคลียร์ทางไว้ก่อน
ยิงครับยิงอย่าไปย่อน เหลือปืนใหญ่อันเดียวแล้ว เรือโจรสลัดนะฮะเราต้องไปนิวเวิลด์ให้ได้เลย โอ้โห
ชิบหายเลยเหรอ
ถ้าไม่มีเก้าอี้ก็ไม่รอดอะดูย้อน เอ้ยไม่อะ เรียบร้อยฮะจะเหลืออะไรเรือ โน
โอ้โหพี่ดูดิ เฮียบอกจะแตกนั่นน่ะเรียบร้อย บล็อกกลางเรือแตกว่ะพี่
เออ ใช่เหรอเริ่มละ
ใช่
เหลือชั้นเดียวแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เรือชั้นเดียวเหลือแค่ข้างๆเราแล้ว
ฮะเรียบร้อยฮะ เนี่ย
ผมว่าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนเถอะ
ค่อยขึ้นค่อย ค่อยรอขึ้นก่อน เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนไม่อยาก เนี่ยเองต้องเปิด พี่ว่าเองต้องเปิดอันนี้ให้พี่อะประตูอะ อันนี้น่าจะปลอดภัยสุดนะในสี่เหลี่ยมนะในลูกเต๋าสี่เหลี่ยมอะ เออนี่แหละนี่แหละสวรรค์ เข้าไปไม่ได้เว้ย <laughs> น้องเข้าไปไม่ได้ โคตรชอบ
ก็บอกอยู่ว่าเป็นประตูเฉย
โคตรชอบเลย มาดูกันนะฮะคนดูเราจะรอดหรือไม่โอ้ โอ้ อย่าบอกนะว่านี่มัน เฮ้อ
ครั้งหน้าผมว่าต้องให้แฟรงกี้เปลี่ยนแบบว่า
นี่มันสาร
ซ่อมเรือให้หน่อยละ
ให้ใครนะ
เรียบร้อยแฟรงกี้แฟรงกี้
เอ้ยนี่มัน พี่ว่านี่มันสารพิษนี่นะคุณดู สารแบบกัมมันตรังสีนี่ยัดเข้พูดถึงภาษาไทยอะ สารกัมมันตรังสี
ดีนะข้างหลังแทงได้อยู่
เอาคนดูพี่หัวล้านแล้วนะฮะ หัวล้านละปีกหายละ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหโอ้โห เรามาด่าลูกเต่าแล้วจังหวะนี้เจออะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไปเป็นโลนซ่า
โอ้โห โอ้โหแต่ละสี
ดาบพังเลย
เก้าอี้พี่ยังรอดอยู่นะ
โอ้ยแตกโอ้ยโอ้ย
โอ้โหเปลี่ยนสีรัวๆเลย อือหืออือหือ
แดงสีเขียว
มันเปลี่ยนสีกี่รอบถึงจะพังอ่ะ
สีเหลือง
โอ้โหสีแดง โอ้โหโอ้โห นี่แหละฮะด่าน
ต้องให้ข้างหลังแทงกระดาษเนี่ย ตัดเข้าไปตึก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 
สัตว์ฮะ เฮ้ยเก้าอี้กูเก้าอี้กู เอียงเก้าอี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหโอ้โห อย่างนี้แหละเลยเลย ตะตะแดตะตะแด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  ตะตะแดตะตะแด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  แด ผ่านละ ไปเลยนะฮะคนเดอไปเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะรอดไหมนะวันเนี้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาวะ ไม่
ผมว่าด่านต่อไปอะพี่เกียรจะรอดเว้ยแต่ผมอะ
นี่ด่านสุดท้ายแล้ว
ด่านต่อไปด่านทิ้งดิ่งอะผมจะรอดไหม
อ่ะไม่รู้อ่ะ
ผมจะทิ้งดิ่งเนี่ยนะตรงน้ำตกอะ
ไม่เป็นไรหรอกระดับเองอะน้อง พี่รอดคนนึงก็โอเค เอาเฮ้ยดาบหาย มีดาบอยู่แต่มันไม่ขึ้นมาเรียบร้อยฮะ เร็ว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 
เฮ้ยเรือความเรือความ
เร็วเนี่ย เร็ว เร็วเรียบร้อยนะฮะน่าจะ เดท <laughs> เดทนะฮะคนดู โอเค ถึงไหมถึงไหมน่าถึงละ Slow motion นะแบบมาถึงก็ slow motion อะไรเงี้ย
ผมรอพี่กลับมาผมเรียกเรือรอละ
เฮ้ย เอาค้าง เออได้อะ โอเคนะฮะ คนดูว่าสุดท้ายแล้วก็ ชนะแล้วนะฮะ winner นะฮะ โอ้โห กว่าจะผ่านนะ โอเคแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับคนดู